สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการล้มละลายของประเทศต่อละกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้พูดกันไปแล้วล่ะว่าเฮ้ยประเทศล้มละลายเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ถูกไหมมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันมีผลอะไรกันบ้าง แต่พอพูดไปแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเรายังไม่ได้พูดให้มันเห็นภาพได้ชัดเจนขนาดนั้นอะตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าล้มละลายคืออะไรนะครับ แต่ในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมไปดูประเทศศรีลังกากันดีกว่านั่นเอง ว่าในตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ประเทศอ่ะ default เป็นที่เรียบร้อยแล้วล้มละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกับคนในประเทศบ้างแบบเจาะลึกเลยนั่นเอง เราจะได้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่ประเทศล้มละลายเนี่ยนะครับผมก็ทำให้ประชาชนเดือดร้อนมากๆเลยนะครับคือเดือดร้อนสุดๆอ่ะอาจจะไม่ถึงขนาดที่ว่าแบบบ้านเมืองถล่มทลายพังไปหมดเลย แต่เรียกได้ว่ามันก็เดือดร้อนขนาดที่จะใช้ชีวิตอยู่อย่างลำบากมากๆ และอยากจะหนีออกจากประเทศนี้เหลือเกินเนี่ยเรื่องราวเป็นยังไงในวันนี้แหละเราจะพามาดูกันนะครับกับประเทศที่พ่ายแพ้ทางเศรษฐกิจ ประเทศที่แพ้สงครามเศรษฐกิจมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับปัจจัยนี้เกิดขึ้นจากอะไรนะครับก็พูดกันง่าย ๆ เลยว่าพิษเศรษฐกิจของโลกนะครับผมโควิดเองก็ตามเนี่ยนะครับหรือว่าการบริหารภายในหรือว่าภาวะสงครามเองก็ตามเนี่ยทุกอย่างมันรวมเข้าด้วยกัน ไม่ได้มีปัจจัยเดียว ที่ทำให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ได้หลาย ๆ อย่างมันรวมเข้าด้วยกันนะครับจนสุดท้ายแล้วรัฐบาลเองเนี่ยก็ไม่มีตังค์ที่จะจ่ายหนี้แล้วนะครับเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นเลยเนี่ยนะครับผมก็คือเงินเนี่ยเสื่อมค่านั่นเองนะครับแล้วก็เงินเสื่อมค่าเสร็จแล้วไม่พอนะเงินเฟ้อเนี่ยก็พุ่งสูงเป็นอย่างมากณปัจจุบันนี้เองเงินศรีลังกาเนี่ยลดลงมาประมาณ 50%นะครับจาก 1 รูปีศรีลังกาเนี่ยนะครับมีมูลค่าแต่เดิมแล้วเนี่ยประมาณ 0.005 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ณปัจจุบันนี้เองเนี่ยได้เหลือประมาณ 0.0028 ก็คือลดลงมาครึ่งหนึ่งเท่ากับว่าเงินของคนในประเทศเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับเรามีเงินเก็บอยู่ล้านหนึ่งเนี่ยนะครับผมตอนนี้มีมูลค่าเหลือ 500,000นะคิดดูดิก็เรียกได้ว่าแค่นี้ก็ร้ายแรงมากๆแล้วนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยทางศรีลังกาเองนะครับยังประสบปัญหาเงินเฟ้อสุดๆไปเลย ราคาข้าวของต่างๆเนี่ยนะครับก็แพงขึ้นเป็นอย่างมากราคาอาหารแพงขึ้นกว่า 50%ในช่วงที่ผ่านมา ยังไม่พอแค่นั้นนะครับประเทศเองเนี่ยต้องหาทางรอดต้องดิ้นทุกทางถูกไหมแต่แรกเดิมทีเนี่ยเคยมีการแบนปุ๋ยเคมีไปแล้วนะครับตอนนี้มันไม่ไหวจริงๆฮะถ้าไม่มีปุ๋ยเคมีพืชผลก็ไม่โตไม่มีข้าวจะแดกอ่ะกูยอมมีปุ๋ยเคมีก็ได้นะครับก็เรียกได้ว่ายกเลิกแล้วนะครับผมการที่ห้ามใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยตอนนี้ก็ให้กลับมาใช้ได้ เท่ากับเกิดอะไรสุขภาพประชาชนก็จะแย่ลงไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับนี่เพิ่งเริ่มต้นนะครับผมแค่นี้เราฟังอย่างเงี้ยประเทศเราเกิดแบบนี้เงินหายไปครึ่งหนึ่งอาหารแพงขึ้นอีกโอ้โหทุกอย่างตอนนี้มันก็แย่แล้วถูกไหมแต่ทีนี้เองมันแย่ลงไปได้กว่านั้นอีกเยอะมากๆเลยนะครับราคาค่าไฟฟ้าเนี่ยนะครับแพงขึ้นประมาณเกือบ10 เท่านะครับจากสมมุติเคยจ่ายอยู่เดือนละพันเนี่ยกลายเป็นว่าค่าไฟเราเป็นเดือนละหมื่นเลยนะครับใครจะไปจ่ายได้เลยครับผมก็เรียกได้ว่าประชาชนก็ยิ่งทุกข์ยากไปอีกตอนนี้ยิ่งไม่ค่อยมีตังค์อยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเองก็เรียกได้ว่าแทบจะ ตัดไฟบ้านเรือนไปเกือบหมดเลยด้วยซ้ำนะต้องเปิดเมื่อจำเป็นเท่านั้นนะคือมันทำให้ชีวิตยิ่งอยู่ยากไปอีกอาหารแพงยังไม่พอค่าไฟแพงขึ้น10เท่ายังไม่หมดแค่นั้นนะครับน้ำมันเนี่ยก็กำลังจะหมดประเทศแล้วนะครับผมแล้วก็กำลังเร่งหาทางอย่างสุดฝีมือเลยในการที่จะหาน้ำมันมาเพิ่มนะครับเพราะว่าในตอนนี้เองเนี่ยน้ำมันน่ะแทบจะไม่เหลือแล้วเหลือใช้ได้อีกไม่ถึง3อาทิตย์เท่านั้นทำให้ทางศรีลังกาเนี่ยต้องขึ้นราคาน้ำมันแบบสุดๆเลยนะครับผมเพื่อที่ว่าจะจำกัดการใช้นั่นเองแต่สุดท้ายแล้วนะครับแม้ว่าน้ำมันเนี่ยจะราคาสูงถึง54บาทต่อลิตรอ่ะมันก็ไม่ได้ช่วยทำให้ประชาชนจะไม่ใช้น้ำมันได้ถูกไหมเราเนี่ยต้องใช้รถใช้ถนนในการเดินทางอ่ะแต่พอมันไม่พอจริงๆอ่ะล่าสุดนี้เองนะครับได้มีการประกาศออกมาแล้วว่าห้ามประชาชนนะครับผมเติมน้ำมันแล้วนะครับก็คือคุณมีรถเองเนี่ยจะเติมไม่ได้แล้วนะครับประชาชนห้ามเติมน้ำมันเลยจะสงวนน้ำมันเอาไว้ให้ขนส่งสาธารณะและรวมไปถึงรถพยาบาลอะไรต่างๆซึ่งพอไม่มีน้ำมันให้เติมเนี่ยนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับเศรษฐกิจประเทศทั้งประเทศหยุดชะงักในทันทีจากที่แย่อยู่แล้วแย่โคตรๆแล้วด้วยซ้ำแย่ลงไปกว่าเดิมอีกเพราะว่าหนึ่งเลยไม่มีน้ำมันเศรษฐกิจไม่หมุนเงินก็ไม่หมุนนะครับทุกอย่างหยุดหมดต้องมีการสั่งให้ work from home หมดเลยนะครับผมเพราะว่าเดินทางไม่ได้นี่แล้วก็เรียกได้ว่าอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือการศึกษาของประเทศก็หยุดชะงักเหมือนกันแม้ว่าในช่วงโควิดจะหยุดมาเยอะแล้วถูกไหมอันนี้เจอกันทั่วโลกแต่ล่าสุดนี้เองพอไม่ให้เติมน้ำมันเนี่ยก็แปลว่าเดินทางไปเรียนไม่ได้นะครับก็ต้องปิดโรงเรียนด้วยเหมือนกันเท่ากับว่าชีวิตคนเนี่ยหยุดชะงักหมดเลยถูกไหมถูกสั่งให้อยู่กับบ้านเนี่ยงานการเผลอๆก็ไม่ได้ทำด้วยนะครับไฟฟ้าก็ใช้ไม่ได้อีกเพราะแพงขึ้น10เท่านะครับผมยังไม่หมดแค่นั้นครับความชิบหายยังไปต่อนะครับผมเรียกได้ว่าก๊าซหุงต้มเองเนี่ยจะเอามาจุดเตาแก๊สเนี่ยก็ยังขาดแคลนเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยไม่มีก๊าซหุงต้มเพียงพอด้วยซ้ำคนส่วนใหญ่ไม่มีก๊าซที่จะมาต้มข้าวกินนะไม่มีจะต้มแกงจืดกินยังไม่ได้อะถูกไหมก็เรียกได้ว่ายิ่งหนักเข้าไปอีกเท่าหนึ่งเลยนะของกินก็หาลำบากเดินทางก็ไม่ได้โรงเรียนก็ปิดทำงานก็ไม่ได้คือเรียกได้ว่าประเทศแม่งหยุดทันทีหยุดทุกอย่างเพราะฉะนั้นเองก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าถ้าประเทศล้มละลายเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมมันแย่แบบไม่รู้จะแย่ยังไงเลยนะตอนนี้เองเนี่ยก็พยายามจะหาทางรอดอยู่นั่นเองซึ่งทางรอดเนี่ยก็คือจะเป็นต้องหาเงินกู้เข้ามาเพื่อรักษาประเทศนะครับแล้วก็อาจจะมีเงื่อนไขที่ทำให้ต้องสูญเสียอะไรบางอย่างของรัฐบาลออกไปนะครับผมต้องขายออกไปอย่างเช่นบริษัทน้ำมันเองเนี่ยนะครับก็เป็นสัมปทานของรัฐบาลนะคือมีเจ้าเดียวนั่นเองหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เองเนี่ยพอได้เงินกู้มาอาจจะต้องปลดล็อกนะครับผมให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนให้นำน้ำมันจากต่างชาติเข้ามาได้แต่จริงๆตอนนี้เองศรีลังกาก็น่าจะยอมทุกอย่างเลยครับตอนนี้ก็ดิ้นรนนะครับผมในการที่จะไปคุยกับกาตาร์เองหรือว่าไปคุยกับรัสเซียเองเนี่ยเพื่อจะขอน้ำมันมานะครับก็เรียกได้ว่าก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับผมว่าเรื่องราวนั้นจะจบยังไงนะครับก็หวังว่าศรีลังกาจะฟื้นได้โดยเร็วนะคือไอการที่ว่าประเทศล้มละลายเนี่ยไม่ใช่ประเทศจะเจ๊งไปเลยนะคือมัน มันแย่มากๆก็จริงอะแต่เดี๋ยวมันกลับมาได้อยู่แล้วนะครับแค่มันต้องใช้เวลาแล้วก็ความอดทนนั่นเองเดี๋ยวคงจะมีการปรับปรุงเดี๋ยวคงจะมีการเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาอีกก็หวังว่ามันจะพ้นโดยเร็วอะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นที่สุดเลยคือไอ้พ้นอะพ้นแน่ๆอยู่แล้วแต่จะนานจะช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับการบริหารงานแล้วก็สถานการณ์โลกนั่นเองก็หวังว่าขอให้ศรีลังกาเนี่ยกลับมาได้โดยเร็วและให้ประชาชนเนี่ยไม่ต้องเดือดร้อนกันขนาดนี้และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้นะครับที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันเกี่ยวกับสถานการณ์ในตอนนี้เลยว่าประเทศที่ล้มละลายเนี่ยต้องเจอกับอะไรบ้างพวกเขาประสบปัญหาวิกฤตอะไรอยู่ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะช่วยส่งใจให้ศรีลังกาด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้เองเนี่ยก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Mystery World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยยังไงในวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ